ผู้อำนวยการสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินตรวจสอบก่อสร้างถนนคสล.วันที่ 13 ธันวาคม 2564 นายวิชัย สิทธิระบุตร อายุ 64 ปี อยู่บ้านเลขที่ 84 หมู่ที่ 4 ตำบลนาสมัย อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ได้เข้ายื่นหนังสือร้องเรียนต่อผู้อำนวยการสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ภูมิภาคที่ 5 จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อขอให้ดำเนินการตรวจสอบ โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก บ้านใหม่เจริญหมู่ที่ 7 ถึงบ้านสมบูรณ์หมู่ที่ 8 ตำบลนาสมัย อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี พร้อมแนบเอกสารหลักฐานประกอบ ได้แก่ 1 หนังสือร้องเรียนเรื่องดังกล่าว ต่อนางนวีนาประดา ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลนาสมัย ปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาสมัย ลงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2564 จำนวน 1 ฉบับ และ 2 ภาพถ่ายโครงการก่อสร้างถนนสายดังกล่าว จำนวน 12 ภาพ ซึ่งใจความในหนังสือที่ยื่นร้องเรียนต่อผู้อำนวยการสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่ 5 จังหวัดอุบลราชธานี ในครั้งนี้ระบุดังนี้ ด้วยปรากฏว่าองค์การบริหารส่วนตำบลนาสมัย อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี มีข้อบกพร่องเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้าง โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก หมู่ที่ 7 สายบ้านใหม่เจริญถึงบ้านสมบูรณ์ หมู่ที่ 8 ช่วงที่ 1 และช่วงที่ 2 ซึ่งเป็นการแบ่งซื้อหรือแบ่งจ้าง โดยมีห้างหุ้นส่วนจำกัดอุบลชาญชัย ผูกขาดอยู่แต่เพียงรายเดียว อาจจะส่อไปในทางทุจริต ประพฤติมิชอบ เพื่อเป็นการป้องกันและปราบปรามการทุจริตต่อหน้าที่ และกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ ข้าพเจ้านายวิชัย สิทธิระบุตร จึงมีความประสงค์ขอให้ทางสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่ 5 จังหวัดอุบลราชธานี เข้าตรวจสอบโครงการดังกล่าว เป็นข้อๆดังต่อไปนี้ การจัดซื้อหรือการจัดจ้างโครงการก่อสร้าง ถนนคอนกรีตเสริมเหล็กหมู่ที่ 7 สายบ้านใหม่เจริญถึงบ้านสมบูรณ์หมู่ที่ 8 ถือว่าเป็นการแบ่งซื้อหรือแบ่งจ้าง หรือไม่การดำเนินการของทางองค์การบริหารส่วนตำบลนาสมัย พ.ศ. 2557 ถึง พ.ศ. 2564 ผูกขาดห้างหุ้นส่วนจำกัดอุบลชาญชัย แต่เพียงรายเดียว การดำเนินการของห้างหุ้นส่วนจำกัดอุบลชาญชัย ไม่ตรงตามแบบรูปรายการ 4. ไม่ปรับเกลี่ยแต่งพื้นทางเดิม และไม่รองทรายใต้ผิวคอนกรีต 5. ขอให้ตรวจเจาะความหนาส่วนผสมปูนของถนน คอนกรีตเสริมเหล็ก ความกว้าง ความยาว และเหล็กตะแกรงเพื่อเป็นการป้องกันและปราบปรามการทุจริตต่อหน้าที่ และการกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการในกรณีฉุกเฉิน หรือจำเป็นเร่งด่วน จะรอช้ามิได้ ข้าพเจ้าจึงขอให้ทางผู้อำนวยการสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ภูมิภาคที่ 5 จังหวัดอุบลราชธานี เข้าตรวจสอบโครงการดังกล่าว และหากผลการดำเนินการเป็นประการใดโปรดแจ้งให้ข้าพเจ้าทราบภายในเวลาอันสมควร ตามอำนาจหน้าที่ของท่านด้วย วิชัย สิทธิระบุตร ภาพข่าวรายงาน